สวัสดีครับ อยู่ในรายการสนุ๊กเกอร์ในบ้านนะครับซีซั่นที่3 EP ที่4นะครับผม EP ที่4ก็เป็นเรื่องการซ้อมจุดสีนะครับ ซ้อมจุดสีเนี่ย ตามจุดแบบนี้นะครับในลักษณะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวซ้อมยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ครับเราเริ่มจากการซ้อมจุดเหลืองก่อนนะครับจุดเหลืองเนี่ยเราต้องแทงเหลืองนะครับมากินเขียวนะครับกินน้ำตาลกินน้ำเงินกินชมพูกินดำถูกต้องไหมครับทีนี้เราเริ่มนะครับซ้อมจากในวงก่อนในครึ่งวงกลมนี้นะครับ ซ้อมแทงเหลืองนะครับหลุมกลาง นะครับผมแทงเหลืองหลุมกลางให้ชินก่อนนะครับคือเราแทงเหลืองเพื่อไปกินเขียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เอาขาวนะครับตั้งไว้นะครับผม ซ้อมจุดนี้นะครับคือแทงลงเข้ารูนี้นะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับคือแทง ให้เข้ารูนี้นะครับเพื่อบังคับขาวมากินเขียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราแทงเหลืองหลุมนี้นะครับหลุมนี้นะ แทงเหลืองหลุมนี้จุดไหนก็ได้นะครับจะตรงจะเหลี่ยมครึ่งใบเหลี่ยม3/4หรือเหลี่ยม1/4ก็ได้ครับแทงหลุมนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ ซ้อมนะครับแทงหลุมกลางหลุมนี้นะครับ ทำไมต้องแทงแบบนี้ก่อนเพราะว่าเราจะได้ เห็นเหลี่ยมหลายๆเหลี่ยมนะครับเราเริ่มจากการซ้อมแบบนี้ก่อนเนาะ ส่วนเขียวนะครับก็ลักษณะเดียวกับเหลืองนะครับผมแค่ฝั่งตรงข้าม ช็อคนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าช็อคเนี่ยจะซ้อมสองฝั่งคือซ้อมฝั่งนี้แล้วก็ซ้อมฝั่งนี้นะครับซ้อมซ้ายแล้วก็ขวานะครับแล้วก็ที่เพิ่มเติมนะครับ ก็ถ้าในวงนะครับที่เพิ่มเติมก็จะเป็น หลุมยาวนะครับฝั่งนี้ขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับผม นะ คือเวลาซ้อมนะครับอย่างเช่นแทงซ้อมเหลืองพยายามซ้อมแทงเหลืองเพื่อไปกินเขียวนะครับ ซ้อมเขียวแทงเขียวเพื่อกินช็อกนะครับ ซ้อมช็อกนะครับแทงเพื่อไปกินน้ำเงินนะครับผมซ้อมน้ำเงินก็คือแทงเพื่อไปกินชมพูนะครับซ้อมชมพูเพื่อไปกินดำนะครับเท่านี้ นะครับผมในการซ้อมจุดสีนะครับ หลังจากที่เรานะครับซ้อมจน พอรู้นะครับน้ำหนักกับจุดแล้วนะครับเราก็แทงไม้เดียวให้หมดเลย นะครับก็จะประมาณนี้เนาะ การซ้อมจุดสีนะครับก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าทีนี้นะครับ บางคนอยากจะเพิ่มความยากขึ้นไปนะครับ จากเมื่อกี้นะครับที่ผมแทงดำเนี่ย นะครับเหลี่ยมมันน่าจะประมาณนี้นะ จากที่ผมแทงดำนะครับ เราก็แทงลูกดำนะครับกลับไปกินเหลืองใหม่นะครับโดยที่ไม่ต้องขยับขาวเนาะ นะครับถ้าเราแทงนี่เราก็ไปแทงเหลืองใหม่นะครับหรือถ้าคนที่ control ขาวดีนะครับกว่านี้คือซ้อม control ไปเรื่อยนะครับขาวก็อาจจะกลับมา ตั้งนะครับจุดนี้แล้วเราก็แทงเหลืองถึงดำใหม่นะครับใครแทง โดยที่ ไม่ต้องขยับขาวนะครับคือไม่ต้องเอามือหยิบขาวเนี่ย แทงได้สัก2รอบ3รอบนี่ก็ถือว่าสามารถควบคุมขาวได้ ดีมากแล้วนะครับ ซ้อมไปเรื่อยๆครับแบบนี้คือมันมีประโยชน์ในการที่ เรื่องเหลี่ยมแน่นอนครับเรื่อง จุดนะครับและก็เรื่องการ ออกน้ำหนักนะครับมันช่วยได้เยอะนะครับคือ control ขาว ไปเรื่อยๆนะครับคือแบบเนี้ย มันทำให้เราเข้าใจจุดได้มากขึ้นนะครับเลือกใช้จุดได้มากขึ้นนะครับผม ครับใน EP ที่4นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับคือ แทง ซ้อมจุดสีนะครับคือซ้อมให้มันเกิดความเคยชินนะครับเพราะว่า จุดสีเนี่ยมันสามารถ control ขาวได้ทั่วโต๊ะเนาะเพราะงั้นจุดสีซ้อมเยอะๆนะครับได้เปรียบนะครับผม หากใคร ไม่เข้าใจนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube ก็ได้ครับหรือจะทักส่วนตัวมาหาผมที่เพจ BZ Studio ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ ส่วนลิงก์นะครับอยู่ใต้ description นะครับมีลิงก์ในเพจผมอยู่นะครับผม หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสวัสดีครับ